สวัสดีค่ะ ช่องฟรีสไตล์ By Noi นะคะ วันนี้จะพามาทำมาการอง มาการองสไตล์แม่บ้านแบบง่ายๆนะคะ แม่บ้านกิจวัตรประจำวันของแม่บ้านก็ถ้าไม่ได้ไปไหนก็เราก็จะมาทำขนมเอง ทำอาหารทานเองบ้าง ทำความสะอาดบ้านอะไรประมาณนั้นนะคะ ไปรับไปส่งลูกเนาะ เรามาเริ่มทำกันเลย หลังจากที่เราเตรียมเอกเอ่อส่วนผสมทุกอย่างแล้วนะคะ ส่วนผสมได้แก่ น้ำตาลทรายละเอียดนะคะ อัลมอนด์ป่น น้ำตาลไอซิ่ง ไข่ขาว กลิ่นวานิลาผงสีผสมอาหารที่เราเตรียมไว้ เราเริ่มกันจากการเตรียมอัลมอนด์กับน้ำตาลไอซิ่งมาผสมรวมกันไว้นะคะ มาผสมให้เข้ากันรวมกันร่อนไว้ แล้วเราก็เริ่มมาตีไข่ขาว มาตีไข่ขาวด้วย speed ต่ำปานกลางนะคะ speed ต่ำกลางๆแต่ไม่ต้องต่ำมากนะคะ จนเกิดฟองหยาบแล้วค่อยๆใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลทรายทยอยใส่นะคะ ให้ให้น้ำตาลทรายเข้ากันกับไข่ขาวหรือเมอแรงของเราค่ะ เราก็ค่อยๆเติมน้ำตาลทรายลงไปทีละนิดละลายเข้ากันดีแล้วค่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำตาลทรายเราละลายเข้ากันกับตัวไข่ขาวหรือตัวเมอแรงของเราเข้ากันจนตั้งเข้ากันดีนั่นแหละค่ะ ละลายเข้ากันดีแล้วเราค่อยใส่สีลง แล้วเราค่อยใส่สีลงไปค่ะ พอเราใส่สีลงไปแล้วเราก็ตีไปเรื่อยๆนะคะ และก็เพิ่ม speed ขึ้นไปจนเป็นแรง speed แรงค่ะปานกลาง เพิ่ม speed ขึ้นไปเรื่อยๆจน จนตัวไข่ขาวของเราตั้งยอดแข็งนะคะ พอตั้งยอดแข็งแล้วเราค่อยเอามาผสมกับตัวอัลมอนด์ของเรานะคะ ที่เตรียมไว้ อัลมอนด์กับน้ำตาลไอซิ่งนะคะ ที่เราผสมร่อนไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ระหว่างนี้เราก็ตีไข่ขาวไปเรื่อยๆนะคะ ตีไปเรื่อยๆจนน้ำตาลหมดนั่นแหละค่ะ เอ่อเตรียมส่วนผสมแบบง่ายๆเนาะ สไตล์คนอยู่บ้านทำกินเอง เราก็ไม่ต้องพิถีพิถันเท่าไหร่ ไม่ค่อยพิถีพิถันเท่าไหร่ แต่ก็เริ่มจะศึกษา ค่อยๆศึกษาไปค่ะ มาการองมันเป็นอะไรที่ ถ้าเราเข้าใจมันแล้วก็มันก็จะมี มันก็จะอันนี้ อันนี้ก็ศึกษาไปเรื่อยๆ เหมือนศึกษาไปเรื่อย ใส่ใส่สีลงไป พอเราใส่สีลงไปแล้วก็เราก็ตีเป็นให้มันตั้งยอดแข็งนะคะ ให้มันเข้ากันดีๆ แล้วค่อยตั้ง พอตั้งยอดแข็ง เราค่อยเอาไปผสมกันกับตัวอัลมอนด์นะคะ ตัวอัลมอนด์ที่เราร่อนไว้ อาจจะพากวนไปวนมานิดนึง เพราะว่า เหมือนจะพูดไว <laughs> เจ้าของช่องเหมือนจะพูดไว ก็ตีไปเรื่อยๆแหละค่ะ ตี เอ่อ ตัวเมอแรงของเราไปเรื่อยๆนะ ตีจนเขาตั้งยอดแข็ง ตีไปเรื่อยๆ ใครที่ไม่ชอบใส่สีเข้มจนเกินไปก็ลดสีปริมาณสีลงได้นะคะ สีที่ใช้จะเป็นปริมาณสีเจลค่ะ สีเจลกับสี เขาเรียกอะไรล่ะ สีฝุ่น สีที่มันเป็นผงนะคะ ไม่ใช่เป็นสีน้ำนะคะ ต้องเป็นสีเจลใส่ใส่ อาหาร สีผสมอาหารแบบสีเจลค่ะ มันจะมีสี สีน้ำแล้วก็สี สีเจลแล้วก็สีฝุ่นนะคะ ของสี ของสีผสมอาหารที่เราใช้ แต่ตัว แต่ตัวเมอร์การองเขาไม่ชอบความชื้นนะคะ เราต้อง อย่าใส่เยอะค่ะ สีเจลเราก็บางทีก็ต้องระวังเหมือนกันค่ะ ใส่เยอะมันก็จะ มันจะทำให้เรา หน้ามาการองเราแตกค่ะ มันมีความชื้นอยู่ในนั้นด้วยเหมือนกันค่ะ ถ้าเราใส่เยอะ ค่ะ พอนี้ก็ตั้งยอดแข็งแล้วนะคะ ประมาณนี้เนาะ เราก็จะเอาไปผสมกับ ตัวอัลมอนด์ที่เรา ที่เราผสมไว้ร่อนไว้กับน้ำตาลไอซิ่งนะคะ อัลมอนด์เราก็หาจากห้าง ที่ แมคโครอะไรพวกนี้ก็อาจจะมีนะคะ หรือไม่ก็สั่งมานะคะ ตามแอปตาม ค่ะ แล้วก็เริ่มผสมกันเลย เอาตักตัวเมอแรงนะคะ ตักตัวเมอแรงมาผสมกับอัลมอนด์ ป่นที่เราผสมกับไอซิ่งไว้นะคะ แล้วก็ ทำการตะล่อมค่ะ ตะล่อมแล้วก็ ผสมไปเรื่อยๆจนเนื้อมันเข้ากันดีนะคะ ผสมไปเรื่อยๆ ตะล่อม ตะล่อม เขาเรียกอะไร ตะล่อม ไปเรื่อยๆ พอเนื้อมันเข้ากันดีแล้วเราค่อยตักใส่ถุงบีบค่ะ การตักใส่ถุงบีบก็ เราก็มี แก้วพลาสติกนะ แล้วก็เอามีถุงบีบมารองไว้ เตรียมไว้นะคะ ผสมไปเรื่อยๆจนเนื้อเขาเหลวนะคะ เนื้อเหลวแบบ เราเช็คดูว่ามันเป็นสายลงมานะคะ เรา เราก็ทำการ ใส่เทใส่ถุงบีบได้เลย อย่าให้เหลวมากนะคะ ถ้าเหลวมากตัวมาการองเราก็จะบานออกเยอะ เขาเรียกอะไรนะ มันจะ มันจะเวลาเทมันก็จะใหญ่ไปเนาะ เวลา เวลาเราบีบใส่แล้วมันเวลา เราบีบใส่ถาด แม่พิมพ์แล้วทีนี้มันจะเหมือนกับว่ามันจะ ไหลนะ ไหลเยอะไปมันจะทำให้หน้าแตกได้เหมือนกัน เพราะว่าตัว ตัวอัลมอนด์เรามีความชื้นนะคะ ตอนเทนี่คือต้องระวังอย่างมาก บางทีมันชอบเละ มันเลอะออกไปที่อื่น ก็ง่ายๆเนาะคะ สไตล์แม่บ้าน <laughs> สไตล์คนอยู่บ้านที่อยากจะทำขนม กินเอง เพราะคนที่บ้านเขาก็มี การแพ้กลูเตนนะ การแพ้กลูเตนเขากินทานแป้งไม่ได้อะไรประมาณนั้น แป้งสาลีอเนกประสงค์ เขากินไม่ได้ คือ ไอตัวนี้คือมันไม่มีแป้งไง ถ้ามีก็จะเป็นพวกแป้ง แป้งข้าวโพดหรือเปล่า พอเราเทใส่ถุงเสร็จแล้วเราก็มาทำการบีบได้เลยนะคะ บีบ บีบแล้วก็หยุด แล้วก็หมุนค่ะ หมุนตัวหัว แต่ว่าเราหมุนยังไม่เก่ง เรา เรายังทำไม่เก่ง แล้วก็เลยยังหมุนไม่ค่อยนี่ เราก็คือ หยุด แล้วก็เอายกไปตัวใหม่เรื่อยๆนะคะ บีบจนเสร็จนั่นแหละค่ะ บีบจนเสร็จแล้วก็เราก็จะมาเคาะ เคาะ เคาะถาดเพื่อไล่อากาศออกจากตัวมาการองค่ะ ที่มันเป็น เป็นตัวฟองอากาศ เขาเรียกอะไรนะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็มาบีบ บีบไปเรื่อยๆค่ะ จนเสร็จ จน จนหมดนั่นแหละ พอดี พอดีว่าจะทำใหม่อีกที พอเราบีบจนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราบีบจนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาพักหน้ามาการองไว้ ประมาณ สี่สิบ หรือ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วแต่สภาพอากาศหรือ เขาเรียกอะไรอะ อุณหภูมิใน ในบ้านของเรามีความชื้นไหม มี ถ้ามีความชื้นมันก็จะทำให้ ตัวหน้ามาการองแตกอีกเหมือนเดิม เพราะว่าความชื้นในบ้านนี่ประมาณ ยี่สิบห้า องศา ก็ต้องประมาณ ยี่สิบห้า องศาค่ะ จะทำให้หน้ามันแห้งแล้วมันก็ไม่มีความชื้นเนาะ บางทีสภาพอากาศก็อาจจะมีส่วนค่ะ ในอุณหภูมิในบ้านของเรานะคะ ถ้าความชื้นเยอะมันก็จะทำให้เรามันแห้งยากแล้วก็มันจะ ทำให้หน้ามาการองแตก ช่วงที่เราบีบ ช่วงที่เราบีบเรายังไม่ต้องเปิดไฟไว้นะคะ เรายังไม่ต้องเปิดเตาอบไว้ เราอีกสักประมาณอีกสิบหรือยี่สิบนาทีก่อนที่หน้ามาการองจะครบชั่วโมง หรือจะครบเวลาที่เราตั้งไว้ เราค่อยมาเปิดค่ะ ไฟบนล่างที่เตาอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะคะ ไฟบนล่างพัดลมเปิดไว้ เหมือนวอร์มเตาก่อนจะเข้าจะเอาเข้าอบค่ะ เอาทำแบบง่ายๆนี่แหละ เราก็อธิบายไม่ค่อยจะถูกเท่าไหร่ พอหน้ามาการองแห้งนะคะ พอเราพักหน้ามาการองไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม นี่ค่ะ นี่ค่ะ คือหลังจากที่เราบีบเสร็จแล้ว เราก็มาเคาะถาดให้ไล่ฟองอากาศออกนะคะ พอฟองอากาศมันจะขึ้นด้านหน้าใช่ไหม แล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันเล็กๆนะคะ ปลายแหลม ไม้ปลายแหลมเนาะ มา มาทำให้ฟองอากาศมันแตกออก แล้วก็เขี่ยเขี่ยหน้าให้มันเรียบๆค่ะ เขี่ยหน้าให้มันปิดรูฟองอากาศนิดนึง เราจะได้หน้ามาการองที่สวยค่ะ อันนี้เหมือนกับมันจะ เหมือนจะไม่ค่อยเหลวค่ะ หน้าไม่ค่อย ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ แต่ก็ใช้ได้อยู่ค่ะ แล้วก็อันนี้คือถาดที่สอง เราก็บีบไปเรื่อยๆค่ะ บีบ บีบไปเรื่อยๆ บีบจนเสร็จนั่นแหละ พักหน้า ทำการพักหน้าไว้ เหมือนเดิม นี่แหละค่ะ เวลาอยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านบางทีเราก็อยากทำขนม ลองทำดูสิ เออ แล้วก็อุปกรณ์ก็ มาการองมันก็จะแพงไอ้ตัว ไอ้ตัวอัลมอนด์นิดนึงเนาะ อัลมอนด์บดเนาะ มันจะมีราคานิดนึง แล้วก็ตัวน้ำตาลไอซิ่ง ตัวไข่ขาวเราก็ได้มาแล้วก็แยกไข่ขาวไข่แดงไว้ ทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้อง สองสาม วัน ตัวไข่ขาว ตัวไข่แดงเราก็เก็บไว้ต่างหาก ใส่ตู้เย็นเก็บไว้ต่างหาก เอาไว้ทำเป็นไส้มาการองได้ค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำ ไม่ได้ฝึกทำไส้มาการองเลย เดี๋ยวว่าจะหาเตรียมอุปกรณ์ก่อน เดี๋ยวหาเขาเรียกอะไรอะ ส่วนผสมว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือทานแค่เปลือกมันค่ะ ทำแค่เปลือกมันแล้วก็เอาไว้กินกับกาแฟตอนเช้า ค่ะ พอเราเริ่มเคาะถาด เคาะถาดไปอย่างนี้นะคะ เคาะถาดจนฟองอากาศมัน มันปูดขึ้นมาเนาะ เราค่อยเอาไม้จิ้มฟัน เกลี่ยเกลี่ยค่ะ จิ้มให้มันแตกแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยให้หน้ามัน ปิดรูฟองอากาศไว้เนาะ นั่นแหละ แล้วก็ค่อยทำไปเรื่อยๆ เราค่อยทำไปเรื่อยๆ ก็ยังไม่มีความชำนาญเท่าไหร่หรอก แต่ว่าเราก็คือ อะไรที่เราทำได้เราก็ ถึงจะไม่มีความรู้มากแล้วเราอยากก็อยากจะแชร์ประสบการณ์นิดๆหน่อยๆ <laughs> โอเคค่ะ นี่คือการที่เราได้มาที่เราผึ่งไว้นะคะ ผึ่งไว้พอถึงครบชั่วโมงถึงเวลาเราก็ค่อยเอามือแตะดูว่ามันไม่ติดมือเรา แล้วเราก็ เปิดเตาอบนะคะ เปิดเตาอบที่หนึ่งร้อยห้าสิบองศาเนาะ ไฟบนล่างพัดลมแล้วก็เปิดไว้ อบประมาณ สิบสอง สิบถึงสิบห้า นาที แล้วแต่ขนาดของมาการอง ค่ะ ตอนนี้คือทำการอบนะคะ อบประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาที แล้วแต่ขนาดเลย ขามันจะเริ่มขึ้นนะคะ พอขามันเริ่มขึ้นแล้วมันก็ เราเช็คดูว่ามันหน้าแตกไหม ดีแต่รอบนี้มันหน้าไม่แตก รอบที่แล้วหน้าแตก มันมีความชื้นเยอะเนาะ พอนี้นี่คือเสร็จแล้วนะคะ คือเย็นแล้วค่ะ มาการองที่เราทำเสร็จเรียบร้อยเย็นแล้ว นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย ถ้าเราใช้ตัวซิลิโคนนะคะ ตัวเป็นซิลิโคนแผ่นรองอบตัวนั้นมันจะดีกว่าใช้กระดาษ รองอบค่ะ บางทีตัวซิลิโคนมันจะพอเย็นแล้วมันจะแกะง่าย มันจะหลุดออกมาเลย หรือว่าใช้ตัวแผ่นทำมาการองน่ะ ที่มีแบบเขามีพิมพ์ให้เรียบร้อยแล้วน่ะ แบบนั้นมันก็จะ แกะง่ายหน่อย ทำความสะอาดง่าย แล้วใช้ได้อีกได้เรื่อยๆ ไม่ต้องทิ้งเหมือนกระดาษเนาะ พอเราพักเย็นแล้วเราก็แกะ แกะใส่กล่องเลยค่ะ แกะใส่กล่องเก็บไว้ เก็บ ถ้าชอบคลิปหรือวิดีโอของเราช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องด้วยนะคะ ขอบคุณ